แก๊งสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์จนเกิดการค้ามนุษย์ อาชญากรรมข้ามชาติ ก็ที่บอกครับ มันดูมันรุ่งโรจน์นะไม่ใช่รุ่งโรจน์ไม่ใช่รุ่งโรจน์รุ่งโรจน์แล้วก็ พอโควิดมามันก็ร่วงโรยแล้วก็ ส่วนหนึ่งเป็นที่มาของ แก๊งอาชญากรรมที่ว่านี้ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ย บุคคลที่ ไทยออกหมายจับ หม่องชิตตู่ หม่องชิตตู่นี่เป็นเลขาธิการกองกำลังพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยง หรือที่เรียกกันว่า BGF นะครับ ตอนนี้เขาเปิดตัวหน้าดูเพราะว่าเขาก็ต่อสู้เพื่อให้อยู่ได้ใช่ไหม คือตัดน้ำตัดไฟตัดโทรศัพท์ตัดอินเทอร์เน็ตไทยประกาศจับหม่องชิตตู่พม่าบอกเดี๋ยวจะลงมาปราบ เขาก็ต้อง สู้ในการ จะเอาบรรดาเหยื่อทั้งหลายส่งกลับมาผ่านประเทศไทยประเทศไทยก็ส่งคืน ไปประเทศต่างๆ หรือจีน วันนี้เห็นผมจะไปเจอหม่องชิตตู่แต่ไม่ได้เจอนะ เฮียหวัง เฮียหลิวสิ ผู้ช่วยรัฐมนตรี เนี่ยหม่องชิตตู่นี่ก็เลย เอาละส่วนนี้ก็คือ ช่วยกันปราบบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ ส่งมาทางผ่านประเทศไทย ส่วนหนึ่งก็พยายามบอกว่า เฮ้ยเขาผิดตรงไหน นะ ไทยออกหมายจับอ่ะอยากถามว่าผมผิดอะไร นะเขาพยายามอ้างว่า ผ่านมาเป็นทหารอยู่แนวชายแดนพม่าไทย30ปี ช่วยไทยจับผู้ร้ายมาตลอด ไม่เข้าใจว่าทำไมถูกข้อกล่าวหาอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่า เป็นคำอธิบายเขาเนาะจะเรียกว่าข้อแก้ตัวก็ตามแต่นะ หม่องชิตตู่บอกว่าไม่เคยเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้เสียกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้จากค่าเช่าที่ดิน ราคา1 เอเคอร์ต่อ 50,000 หรือ 100,000 บาทเท่านั้นเอง นะฮะ นี่โยงเข้ามาก็คืออย่างนี้ ที่โยงเรื่องโควิดเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า โควิดมา การพนัน ต่างๆฝั่งนู้นมันซบเซาคาสิโนซบเซา ก็เลยแปลงไปที่มาของบรรดา เนี่ย หากินออนไลน์หลอกลวงกันต่างๆนะฮะ ทางหม่องชิตตู่ก็บอกว่า จริงๆ เริ่มต้นโครงการให้เช่าที่ดินเนี่ยนะครับ เป็นการเข้ามาของ สัมปทาน จากรัฐบาลพม่าที่กรุงเนปิดอร์นะครับ พัฒนาพื้นที่ ช่วงเริ่มต้นทำงานถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่อยากขีดเส้นใต้ฮะ ขีดเส้นใต้ฮะแต่หลังจากปรากฏการณ์โควิด คนเช่าตึก ไปไม่ไหว จากคาสิโนจากการพนัน ก็เริ่มมีการหลอกลวงทางออนไลน์ เนี่ยเป็นที่มาของ โควิด การพนันยังอยู่ไม่ได้ก็เป็นที่มาของพนันออนไลน์ วันนี้หม่องชิตตู่ก็มาอ้างไงว่า เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะมันเดิมมันเป็นพนันออนไลน์แล้วมาเป็น ธุรกิจมืดดำเนี่ยผมไม่เกี่ยว นะครับอันนี้ก็เอาว่า โควิดมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปกระทั่งพนันออนไลน์ยังโดนผลกระทบเลยอย่างนั้นเนี่ย คน ไทยแล้วกันที่ บาดเจ็บ ที่ยังป่วยไข้ ที่ยังฟื้นไม่ได้ที่ลุกไม่ได้ไม่ได้แบบทางกายเนี่ยหมายถึงว่าการทำมาหากินการเลี้ยงชีพธุรกิจก็ตามแต่จากโควิด เยอะเหมือนกัน แต่ไม่ได้รับการพูดถึง แล้วการพูดถึงนะครับจะภาพที่เราฟื้นแล้วนะ เราฟื้นแล้วเราดีขึ้นแล้วเดินไปข้างหน้า พูดก็พูดเถอะ อยากจะให้รัฐบาลกลับมา ให้ความสนใจกับผู้ที่ ล้มเจ็บลุกไม่ได้และกำลังจะตายจากพิษโควิดซึ่งมีมาก เด็กที่ต้องออกจากระบบการศึกษา อันเนื่องจากโควิดมาพ่อแม่ทำมาหากินไม่ได้ไม่พอกินไม่พอใช้ลูกต้องมาขาย มาช่วยทำงานลูกต้องออกจากโรงเรียน คนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน จากโควิดเยอะมาก ก็เพื่อกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือกระทรวงตั้งเศรษฐกิจก็ตามแต่ ผมว่าคนต้องกลับมาใส่ใจเรื่องนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆอ่ะ มูลที่กระจกเงาจากไหมฮะ กระจกเงาที่ช่วยเหลือคนเยอะมากนะหลายเรื่องผมชอบมูลที่นี้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง แต่มูลที่กระจกเงาเขาจะฉายภาพให้เห็นว่า มีบุคคลที่เป็นบางคนเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนมีตังค์ พอโควิดมาเนี่ย เขากลายเป็นคนไร้บ้าน คนบางคนทำงานอยู่บริษัทเงินเดือนดีเป็นผู้บริหารโควิดมาเนี่ย บ้านถูกยึดงานไม่มี นะฮะบางคนนี่โควิดมาแม่ป่วยพ่อป่วยต้องมาดูแลหลังจากนั้นหางานไม่ได้ กลายเป็นคนไร้บ้าน ไร้บ้านนะครับ นอนตามถนนหนทาง ตอนหลังมาพึ่งพาอาศัยก็คือมูลที่เขามีโครงการมูลที่ไอ้ กระจกเงาเขาจะมีแบบ ระดมทุนแล้วก็ช่วยให้คนไร้บ้านเนี่ย ได้มีโอกาสอยู่บ้านเช่าหลังเล็กๆห้องเล็กๆแล้วหางานให้ทำ เนี่ยพิษภัยจากโควิด ยังไม่ได้ดีทีเดียวนั้นอย่าไปหลงภาพ ว่า ประเทศไทยไปได้ไกล มันไกล ไปได้ดีสำหรับคนบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเราก็ทักทายเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจสังคมไทย โดยเฉพาะเรื่องของปากท้อง ของจริงของจริง ที่เป็นอย่างนี้ นะครับ อ่ะ ก็ เช่นเคยฮะเช่นเคยคือ สายตาผมไม่ดีเช่นเคยเอาละกำลังจะดูความเห็นมาเสียงมาซะละ เรา ทักทายกันก่อนนะครับก่อนจะไปคุยกันเรื่องอื่นๆนะครับ ดูสิ ดูสิ ดูสิผมจะไปได้ไหมเนี่ย ทำใจหน่อยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คือผมมีปัญหาอะไรนะ นิดหนึ่งครับขอเวลานิดหนึ่ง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  นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เอาละ เราคุยกันดีกว่าเนาะ มาจากสวัสดีกันหลายท่านแล้วนะครับ สำรวจเพิ่งรับเงินหมื่นแน่ๆจะใช่มันอาจจะรับเงินหมื่นมันมีสองระลอกเลยไหมระลอกสามใช่ไหมครับ รอบแรก รอบที่สองผู้สูงอายุ แล้วก็เนี่ยรอบที่สามก็กำลังจะตามมานะฮะ MEGURU กดไลค์กดแชร์ด้วยขอบพระคุณขอบพระคุณนะครับ นี่เช่นกันนะฮะ ดีตรงไหนร้านขายของเงียบมาก คือร้านขายของที่ผมสังเกตมันมีเพชร เงียบมากกับ เงียบสนิทกับ ตึกร้าง ร้านค้า ร้างก็เยอะมาก เยอะจริงๆนะฮะ กับ หลายแห่งโดยเฉพาะยิ่ง ร้านค้า หลายแห่งพื้นที่หลายส่วน มันเคยร้าง แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นร้านค้าของคนจีน ก็เยอะ แต่เรื่องจีนนี่คุยได้นานนะ ร้านค้าบางร้านคนก็เยอะ ป้ายจีนหนังสือจีนลูกค้าไทยลูกค้าจีน บางร้านก็เปลี่ยนเป็นร้านอาหารแต่ไม่มีคนกินแต่อยู่ได้ แต่ว่าความจริงก็ตอนนี้แหละ คือ เราต้องยอมรับว่าการโยกย้ายมาของ การลงทุน พูดถึงการลงทุนที่ถูกกฎหมายนะหรือเท่าก็ว่านะมันก็มาลุกมาไล่มาแทนที่ บรรดาร้านรวง ที่มัน ไปไม่ได้อะนะครับ นะ คุณสอนพาสุขบอกว่าคุณวิสุทธิ์พอจะทราบไหมว่าประชาพิจารณ์เรื่อง Entertainment Complex กลายพันธุ์ที่ทำไป2 ครั้งเนี่ย ของสสคมันเป็นผลลัพธ์ไม่สามารถตรวจได้ ผมเข้าใจว่าประชาพิจารณ์ที่ทำไปเนี่ย คือ มันทำผ่านออนไลน์ <laughs> ตลกอ่ะ คือถ้าท่านจะ ประชาพิจารณ์มีความเห็นต้องเข้าออนไลน์ใครจะเข้าน้อยที่สองไปผมไปดูตัวอย่างแล้วแบบ มันไม่เปิดโอกาสให้คุณแสดงความเห็นแบบ เต็มที่คัดค้านอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมคิดว่า คำถามไม่เปิดอ่ะแล้วมันทำให้คนประชาพิจารณ์ยุ่งยากวุ่นวาย พูดถึงประชาพิจารณ์นะฮะ คือถ้าแน่จริงเนี่ย เปิดให้ประชาพิจารณ์เลย วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับ ทางคนที่ รณรงค์เรื่อง ไม่เอา Entertainment Complex นะ เขากำลัง ล่ารายชื่อคนให้ได้ 50,000 คนเพื่อจะคัดค้านเรื่องนี้นะครับว่า เรื่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยทั้ง Entertainment Complex ทั้งเรื่องนี้ด้วยฮะเรื่องการพนันออนไลน์ ควรต้องมีการประชาพิจารณ์ไม่ใช่ งุบงิบทำหรือไม่ใช่แบบ ตอนประกาศนโยบายก็ไม่ได้พูดแต่ถึงเวลาจะทำแบบเร่งด่วนเร่งรัดเนี่ย เขากำลังต้องการรายชื่อ 50,000 คนผมถามว่าได้เท่าไหร่ มีได้10,000 คน ยังน้อยอยู่ถ้าใครช่วยได้ก็ช่วยนะถ้าเห็นด้วยก็ไปช่วยก็หน่อย นะครับ ไอ้ประชาพิจารณ์นี่เหมือนกันนะฮะขออนุญาตคุยเรื่องประชาพิจารณ์นี่ จริงๆมันเป็นสิ่งใหม่ของสังคมไทยไปหลายปีก่อนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจะทำโครงการอะไรก็รัฐตัดสินใจได้เลย จะไล่ที่คนจะสร้างอะไรทำได้เลย ไม่ต้องคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมมากมาย ตอนหลังก็มีกฎหมายที่ว่าด้วยการ ประชาพิจารณ์คือ ฟังความเห็นทุกฝ่ายที่มีส่วนได้เสียรอบด้าน นะฮะ ก็เรียกว่าอะไร Public Hearing Public คือสาธารณะ Hearing คือฟัง หมายถึงว่า ฟังเสียง สาธารณชนอาจจะหมายถึง คนลงทุนคนลงแรงคนได้รับผลกระทบชาวบ้านอุตสาหกรรมร้านค้าชุมชนนิเวศอะไรเงี้ยก็จะคุยกันก็เรียก Public Hearing ประชาพิจารณ์ มันออกเป็นกฎหมายไง แต่ตอนหลังเนี่ย มันกลายเป็นลูกเล่นน่ะ ผมชอบใช้ว่านี้จาก Public Hearing ประชาวิจารณ์กลายเป็น Public Listening คือฟัง Public Hearing คือ ฟังอย่างรอบด้าน Public Listening คือ ให้มาฟังว่าไอ้คนทำคิดยังไง แล้วก็ขนกันเข้ามา ขนพวกเดียวกันมานะคนที่เห็นด้วยมา แล้วบางโครงการที่เป็นประชาพิจารณ์เนี่ย มันก็กันท่านะใครที่มาค้านก็ไม่ให้เข้า นะฮะดักในต้นทาง กลางทางปลายทาง อ้าวจริงๆมีบางโครงการเนี่ย ตั้งใจมาค้านนะโดนหิ้วตัวไปแล้วก่อน หิ้วออกไปไม่ให้มา มันก็เลยกลายเป็น เสียงประชาวิจารณ์ที่ ฝ่ายเดียวอ่ะ ฝ่ายต้านไม่ค่อยมี หรือมีก็น้อยนิดให้พอเป็นสีสันที่เหลือเอาคนที่เห็นด้วย นะแล้วก็คำถามนี่รู้ตั้งแต่ เห็นด้วยอ่ะ ในเรื่องนี้เหมือนกัน Entertainment Complex เนี่ยนะ ถ้าจะฟังความเห็นเนี่ย มันไม่ควรจะฟังเฉพาะออนไลน์ถูกไหมแล้วมันควรจะเปิดกว้างจริงแน่จริงเปิดสิ นะฟังความเห็นหน่อยแล้วกัน นะ